ข่าวดีกลุ่มนี้ที่รอคอยรับเงินเพิ่มทั่วประเทศ คืบหน้าแล้ว สามพัน บาท เงินผู้สูงอายุจะได้หรือไม่ ฟังรายละเอียดในคลิป ก่อนหน้านี้นะคะทางช่องก็แจ้งคุณพ่อคุณแม่สำหรับใครที่สอบถามเงินผู้สูงอายุ สามพัน บาท ว่าจะได้รับหรือไม่ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่าจะมีการเพิ่มเงินผู้สูงอายุให้สูงสุดถึงคนละ สามพัน บาททั่วหน้า ในส่วนตรงนี้เป็นนโยบายที่ทางพรรคก้าวไกลได้หาเสียงกันไว้ ซึ่งตอนนี้สำหรับนโยบายนี้จะมีการสานต่อหรือไม่นั้นตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลออกมา คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านสำหรับผู้สูงอายุก็ยังได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเช่นเดิม ก็คือได้รับแบบขั้นบันได หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เป็นวงเงินเดิม เบี้ยผู้สูงอายุเดิม ที่คุณพ่อคุณแม่ได้รับกัน ส่วนทางช่องนะคะ ก็จะคอยเกาะติดติดตามสำหรับนโยบายที่ให้ไว้ว่าพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้า ซึ่งก็มีหลายฝ่ายสนับสนุนจะมีการสานต่อนโยบายนี้หรือไม่ คอยติดตามกันค่ะ แต่วันนี้นะคะทางช่องมีข่าวสารมาแจ้งคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงสำหรับข่าวสารการช่วยเหลือจากทางรัฐบาล รัฐบาลได้เชิญชวนผู้ป่วยติดเตียงลงทะเบียนรับผ้าอ้อมผู้ใหญ่จากกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นเพื่อคนไทยทุกคน เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า รัฐบาลเชิญชวนคนไทยที่มีภาวะพึ่งพิง ป่วยติดบ้านหรือป่วยติดเตียง รวมถึงผู้ที่มีภาวะกลั้นปัสสาวะ อุจจาระไม่ได้ ทั้งผู้ป่วยรายเก่าและผู้ป่วยรายใหม่ทุกกลุ่มอายุ ลงทะเบียนขอรับผ้าอ้อมผู้ใหญ่ฟรีจำนวนไม่เกิน สาม ชิ้นต่อวันสำหรับวิธีการลงทะเบียน นายคารมก็แจ้งว่า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครดำเนินการดังนี้ หนึ่ง วิธีการขอรับสิทธิ์ ใช้ที่อยู่ปัจจุบัน แจ้งความประสงค์ได้ที่ศูนย์บริการสาธารณสุข อาสาสมัครสาธารณสุข อสส สำหรับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ สอง ประเมินกลุ่มเป้าหมายตามข้อบ่งชี้ที่กำหนด สาม ศูนย์บริการสาธารณสุขจัดทำโครงการเสนอต่อคณะอนุกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเขตด้วยงบกองทุนหลักประกันสุขภาพกรุงเทพมหานคร ส่วนต่างจังหวัดด้วยงบกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นดำเนินการดังนี้ หนึ่ง วิธีการขอรับสิทธิ์ใช้ที่อยู่ปัจจุบัน แจ้งความประสงค์ได้ที่รพสตอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ค้นหาผู้ป่วยในพื้นที่ สอง ประเมินกลุ่มเป้าหมายตามข้อบ่งชี้กำหนด โดยพยาบาลผู้จัดการดูแล แอล ที ซี เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และ สาม รพสตจัดทำโครงการเสนอต่อคณะกรรมการกองทุน หลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น พื้นที่พิจารณาอนุมัติและสนับสนุนงบประมาณตามโครงการนั่นเองค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ